สวัสดีค่ะ อยู่กับบุหงาพาเพลินเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตบ้านทรงโมเดิร์นสามสเต็ปนะคะ มองจากด้านหน้านั้นนะคะ จะเป็นหน้ากว้างล็อกละ สามจุดห้า หน้ากว้าง เจ็ด นะคะ ด้านยาวมี สาม ล็อก ล็อกละ สาม เมตรนะคะ เป็น เจ็ดคูณเก้า หกสิบสาม ตารางเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับ สาม สเต็ปด้านหน้านั้นนะคะ ตรงนี้ไม่รวมด้านครัวคือมีอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เราทำด้านหน้าให้รับกับโซนพื้นที่ครัวด้านหลังนะคะ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ ซ้ายมือนะคะ กับขวามือดั้งจะมีขนาด ห้าสิบ สเต็ปกลางนะคะ ดั้งสูง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวาของบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ อยู่ด้วยกัน สาม ช่อง สาม ล็อกนะคะ จะเป็นหน้าต่างโทนสีชานะคะ มีเหล็กดัดนะคะ บานกระจกนะคะ เรียบร้อยเนาะ จะเป็นขนาดนะคะ เมตรยี่สิบ คูณความสูง หนึ่ง เมตร มี สาม ล็อก ด้านนู้นนะคะ จะเป็นโซนห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว นะคะ ตลอดแนวยาวมาถึงชนด้านหน้าแบบนี้นะคะ ล็อกละ สาม เมตร เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดั้ง ดั้งใหญ่นั้นจะสูงนะคะ แปดสิบ ยื่นออกจากตัวบ้านนะคะ ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ด้านหน้า ตรงนี้จะมีแต่งขอบนะคะ เป็นแบบฉาบ จับเสี้ยมแบบสวยมากเลยนะคะ หน้าต่างบานโชว์ด้านหน้าจะเป็นขนาด ห้าสิบ คูณความสูงเมตรหกสิบนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองด้าน จะเป็นโทนสีชาเหมือนกัน หลังนี้ยกพื้นสูง ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ บางท่านเรียกตรงนี้ว่าเอวนะคะ ทุกคน แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีแต่งขอบแบบนี้นะคะ สวยเก๋ไก๋ หลังนี้เดี๋ยวคุณตาเจ้าของบ้านบอกว่าจะทาโทนสีเทาควันบุหรี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าระเบียงนะคะ จะมีนะคะ แต่งนะคะ ราวสวยมากเลยเนาะนะคะ ทุกคน ราวนี้จะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ทาสีโทนน้ำเงินนะคะ หลังคาก็โทนเดียวกันนะคะ เป็นโทนสีน้ำเงิน นี่นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นด้านครัวเดิม แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะมองเป็นสามล็อก แล้วก็สี่ล็อกกับด้านครัวนะคะ หน้าต่างเป็นเหมือนกันนะคะ คือ ขนาดเมตรยี่สิบคูณความสูงหนึ่งเมตรนะคะ ทางขึ้นนะคะ จะมีบันไดทางขึ้นสามขั้นนะคะ มีปูกระเบื้องแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแต่งนะคะ แต่งเสาเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ พื้นที่ระเบียงนะคะ จะเป็นขนาด สามจุดห้า คูณ สาม นี่นะคะ มีราวนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะแต่งนะคะ กระจกบานโชว์นะคะ อีกสองบานนะคะ ขนาด ห้าสิบ คูณความสูง หนึ่งเมตรหกสิบ ประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นบานละ แปดสิบ คูณความสูง สอง เมตร มีสองบานก็เป็นเมตรหกสิบ คูณความสูง สอง เมตร นี่นะคะ กระเบื้องด้านหน้านั้นนะคะ จะเป็นลายแบบนี้ ขนาด สี่สิบ คูณ สี่สิบ นะคะ กระเบื้องด้านหน้า เข้ามาด้านในจะยกพื้นสูงนะคะ นิดนึงนะคะ โทนกระเบื้องนะคะ ภายในบ้านจะเป็นลายปาเก้นะคะ ขนาดนะคะ หกสิบ คูณ หกสิบ เป็นปาเก้ไม้นะคะ มีแต่งนะคะ กันเปื้อนแล้วเรียบร้อย บางท่านก็เรียกบัวล่างนะคะ มองไปทางซ้ายมือมีหน้าต่างสองด้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ บัวชัดๆนะคะ บางท่านเรียกกันเปื้อน ตรงนี้จะสูงนะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ แต่งรอบแล้วนะคะ กระเบื้องลายไม้ปาเก้สวยมากๆค่ะ ฝั่งประตูที่มองเห็นจะเป็นประตูที่ทะลุไปสู่ห้องนอนแล้วก็ห้องครัวนะคะ มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวให้มองนะคะ ภาพรวม จริงๆเราทำห้องนอนตรงนี้อีกหนึ่งห้องก็ได้นะคะ ก็ยังกว้างอยู่เป็นห้องโถงตัว แอล แต่อันนี้เปิดโล่งหมดเลย จะมีแต่งเสากลางนะคะ ด้วยลายเดียวกันกับกระเบื้องปูพื้นนะคะ ฝั่งด้านนี้จะมีหน้าต่างสองด้าน ให้มองในส่วนของด้างนะคะ แปดสิบเซนติเมตร ฝั่งประตูห้องนอนนะคะ ฝั่งนี้มีห้องนอนหนึ่งห้อง ประตูทางเข้าจะเป็นโทนสีขาว เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ นี่นะคะ เข้ามานะคะ กระเบื้องปูพื้นสีเดียวกันกับห้องรับแขกห้องโถงนะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ฝั่งนี้จะมีหน้าต่างทุกทิศทางนะคะ ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ด้านหน้านั้นจะเป็นบานโชว์ ส่วนซ้ายมือฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบานที่เปิดได้ ด้านฝั่งนี้สูง ห้าสิบ เซนนะคะ มีช่องลมระบายอากาศนะคะด้วย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราออกไปด้านหน้ากันนะคะ โล่งกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ห้องโถงจะเป็นขนาดกว้างนะคะ จะเป็นขนาดเจ็ดคูณหกเลย เราสามารถทำห้องนอนมุมนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวออกไปด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ สำหรับหลังนี้นั้นนะคะ ค่าอุปกรณ์คุณตาเจ้าของบ้านซื้อมาไว้หมดแล้วนะคะ จึงเหลือในส่วนของฝ้านะคะ แล้วก็สีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆซื้อมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ และค่าช่างนั้นหากเบ็ดเสร็จนะคะ ค่าช่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นงบ สี่แสน บาทนะคะ หลังนี้ยังเหลือนะคะ ตีฝ้านะคะ แล้วก็ทาสีนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดงานนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้บุหงาขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับทุกการติดตามที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย